อย่าเข้าคลินิกเสริมความงามเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ หลายคนก็ยังสงสัยใช่ไหมคะว่าเออคลินิกมีเยอะแยะมากมาย บางคลินิกเนี่ยก็มีราคาถูก บางคลินิกก็ราคาแพง แล้วคลินิกก็มีเยอะมาก อย่างในถนนทองหล่อนะคะที่เทอร่าคลินิกตั้งอยู่เนี่ยมีคลินิกเสริมความงามเนี่ยมากกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น ซะอีกนะคะ แล้วเราอ่ะควรจะเลือกอะไรยังไงอย่างไร วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นความรู้นะคะ กึ่งๆตีแผ่แหละว่าวงการคลินิกเสริมความงามของเราเนี่ย มันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ ทั้งประเภทคลินิกต่างๆ คุณหมอผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ โดยที่อยากจะให้เป็นความรู้เป็นหลัก ไม่ได้ชักชวนให้มาทำหน้าที่คลินิกเสริมความงามที่ผมทำงานอยู่นะคะ อยากจะให้เลือกไปหรือว่าเสริมความมั่นใจนะคะ กับคลินิกที่ตัวเองกำลังเข้ารับบริการอยู่ หรือเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้ คนที่ยังลังเลตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเออเราควรจะไปทำที่ไหนยังไงนะคะ เราก็เราก็ไม่ได้อ้างอิงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือว่าคลินิกใดคลินิกหนึ่งนะคะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังสวัสดีค่ะ ก็คือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลือกใช้สกินแคร์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการมาเสริมความสวยความงามเราเนี่ยแหละให้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า น้อยเนาะ คือคน generation หนุ่มเนี่ยอาจจะ ทำหน้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ทำหน้านะคะ แต่คน generation ใหม่ที่แบบอายุ สามสิบ ต้นๆลงไปอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าแทบทุกคนเนี่ยใช้บริการคลินิกเสริมความงามอยู่นะคะ วงการคลินิกเสริมความงามถึงได้มีแบบคลินิกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดตอนนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างที่เล่าให้ฟังเป็น information หรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นกลางที่สุด ไม่ได้ตั้งใจให้แบบเออมา ชวนว่าบอกว่าคลินิกฉันดีหรือว่าต้องมาทำที่ฉันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ เป็นการให้ข้อมูลที่เป็นกลางที่สุดเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องของคลินิกก่อน คลินิกเสริมความงามที่เราเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเเราจะแบ่งประเภทด้วยนะ โดยทั่วไปเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่า chain คลินิก ขออนุญาตเอ่ยอันนี้ก่อน คือเป็น chain ก็คือมีหลายสาขาเยอะแยะไปหมด อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้จักกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นโรงวินพรเกษม เดอะคลินิกมีอะไรอีก เอเพ็กซ์ ใช่ไหมคะ ที่เขามีหลายๆสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วมีอะไรอีก พงศักดิ์ อ่าเขาก็จะมีหลายๆสาขา อันนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า chain คลินิก คลินิกเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีแบบ โฆษณาหมอคนใดคนหนึ่งเนาะเขาก็จะโฆษณาเป็นคลินิกเป็นหลัก ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือของคลินิก แล้วก็ให้ทุกคนสามารถไปใช้สาขาไหนก็ได้ มาตรฐานหมอเนี่ยเท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้นะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ chain คลินิก กลุ่มที่สองนะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็น single clinic ก็คือเป็นคลินิกที่มีแค่หนึ่งหรือว่าสองสาขาเท่านั้นนะคะ เวลาเราพูดถึงชื่อคลินิกเหล่านี้เนี่ย เราก็จะรู้จักหมอที่อยู่ในคลินิกนั้นด้วยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือคุณหมอเป็นเจ้าของเองนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นนักธุรกิจมาลงทุนแล้วก็มีคุณหมอมาทำงานซึ่งคลินิกที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของนักลงทุนมาลงทุนที่คลินิกนะคะแล้วผมก็เป็นหมอประจำหมอหลักให้ที่คลินิกนั้น แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นแบบ เปิดโลกมากนะคะก็คือเป็นเอ่อเหมือนก็คือเป็นอารมณ์นักลงทุนนั่นแหละแต่นักลงทุนเหล่านี้เนี่ยมี basic จากการทำงานอยู่ในคลินิกอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยในคลินิกแล้วเป็น top sales ไงยอดขายเยอะเขามีเงินเยอะเขาก็มาเปิดคลินิกแล้วก็จ้างหมอมาอยู่แล้วเขาก็สามารถขายของได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะว่าความสามารถในการขายของเขาเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่สำหรับของผมเนี่ยนักลงทุนคือแบบมาจากธุรกิจอื่นเลยจ้า ไม่รู้จักธุรกิจนี้มาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบหนึ่งและอีกแบบหนึ่งก็เป็นคุณหมอเลย คุณหมอเลยเนี่ยอย่างเช่น ห้าสิบห้า Clinic นะคะก็คุณหมอเป็นรุ่นพี่อุ๋มคุณหมอเชอรี่อ่าเป็นรุ่นพี่อุ๋มอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็น single clinic ก็คือมีสาขาเดียวตัวเองเป็นเจ้าของทุกคนก็จะรู้จักอะว่าอ๋อคลินิกนี้หมอเชอรี่นะดีมิสใช่ไหมหมอโจสมิธก็พี่โอ๊กอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้เลยว่าพอเอ่ยชื่อนี้ปุ๊บหมอคนนี้หมอคนนี้หมอคนนี้ซึ่งต่างกับ chain คลินิกซึ่งพอเอ่ยชื่อปุ๊บก็จะแบบอืมก็ไม่ไม่ได้รู้หมออะไรมากนักนะคะประมาณนี้คลินิกก็คือเลยถูกแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆแล้วทุกคนเนี่ยก็จะเห็นว่า คลินิกเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นแบบช่วง range ราคาด้วยนะแต่ละคลินิกไม่เหมือนกันผมก็จะขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วน สามเลยแล้วกัน ก็จะมีส่วนแรกคือจะเป็นคลินิกกลุ่มที่อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่สูงนักเพื่อให้บริการกับคนไข้ที่อาจจะมี budget หรืองบประมาณจำกัดแต่ก็อยากสวยนะคะก็จะมีกลุ่มนี้เหมือนกันเนาะก็คือเขาก็ใช้ของจริงแหละแต่ว่าคือต้นทุนเขาก็ไม่ได้แพงเพราะว่าใช้สินค้าอาจจะเป็น โบโบเกาหลีหรือฟิลเลอร์เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะราคาก็จะย่อมเยาวกว่าราคาทุนเนี่ยถ้าเทียบกับตัว botulinum toxin ที่มาจากอเมริกาเยอรมันแล้วก็อังกฤษเนี่ยถูกแบบถูกกว่าเกินครึ่ง บอกเลยว่าถูกกว่าเกินครึ่ง หลายเท่าตัวถูกกว่าหลายเท่าตัวดังนั้นเนี่ยราคาเขาก็จะโอเคกว่านะคะแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่ chain นะน่าจะเป็นตรงนี้ก็คือมีเซิร์ฟหมดเลย you จะฉีดโบ เกาหลีก็ได้ you จะฉีดโบอเมริกาโบเยอรมันก็ได้นะคะมีให้บริการหมด แล้วก็จะมีคลินิกที่แบบ ติดน่ะ ต้องใช้คำว่าติด อย่างคลินิกของที่อุ่มทำงานอยู่เนี่ยก็ติดนะ ก็คือฉันก็จะใช้แต่ แบบโบเยอรมันเท่านั้น ฉันจะใช้แต่อันนี้เท่านั้น เพราะฉันคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบ่งเป็นสามประเภทอีกแตกต่างกันนะคะ ราคาก็เลยแตกต่างกันไป ซึ่งในคลินิก chain เนี่ยเขาก็จะมีราคา vary เพราะว่าเขาเอ่อก็ดูแลลูกค้าหลายกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เรื่องที่สองเราจะมาคุยเรื่องของคุณหมอ เออ ตอนนี้ก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ <laughs> มีหมอจริงหมอปลอม ความจริงเรื่องนี้มันมีมานานมากแล้วนะคะ พวกหมอปลอมเนี่ยก็จะแฝงกายอยู่แบบ อยู่เรื่อยๆเนืองๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะ ไม่ใช่เพื่อใครคนอื่นเลย อย่าลืมเช็คคุณหมอด้วยเสมอ โอมาจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ตลกมากคือเมื่อคืนนี้ ตอนที่อุ่มแบบไลฟ์อยู่เมื่อคืนนี้มาไลฟ์ดึกมากสักประมาณห้าทุ่มได้ละมั้งห้าทุ่มเที่ยงคืน ขณะที่ไลฟ์อยู่เนี่ย ก็เจ้าของคลินิกค่ะ โทรเข้าโทรศัพท์อุ่มก็ เกิดอะไรขึ้นแบบโทรมาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แต่ว่าไลฟ์อยู่เราก็เลยไม่รับสาย แต่พอไลฟ์เสร็จปุ๊บโทรกลับไป แบบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ย คำตอบก็คือว่า คุณหมอคะ ปกติแล้วเนี่ยหมอทุกคนเนี่ยเราจะต้องขอใบประกอบโรคศิลป์ไว้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าหมอจริงหมอปลอมผมแบบ นี่ทำงานกันมาเจ็ดปีไม่เคยรู้เลย เป็นเจ้าของจริงๆที่แบบไม่ได้รู้เรื่องงานเอกสารนะคะ เพราะว่าอุ่มเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหมอแขวนป้าย เป็นผู้ ประกอบกิจการของคลินิก ที่คลินิกเนี่ยเขาจะมีผู้ดำเนินการก็คือจะเป็นบริษัทที่มาลงทุนเนาะ แล้วก็ผู้ประกอบการก็คือหมอที่ดูแลรับผิดชอบหลัก การที่เราจะ มันจะต้องมีสองอย่างนี้เสมอในคลินิกทุกคลินิกนะคะ แล้วอุ๋มก็เป็นผู้ประกอบการ เจ้าของเนี่ยเขาก็บริษัทเขาเป็นผู้ดำเนินการ เราเป็นผู้ประกอบการ การที่จะไปขอเป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยต้องยื่นเอกสารความเป็นหมอแบบเยอะมากนะคะ ในการที่เราจะขอเป็นผู้ประกอบการได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คลินิกเนี่ยมีใบประกอบโรคศิลป์ของอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล แล้วก็ตอนที่เขามาตรวจคลินิกก็มาเจออุ๋มตลอดอะไรอย่างนี้ อ่าก็ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วแค่นั้นไม่พอการซื้อยาบางอย่าง พวก botulinum toxin แล้วก็ฟิลเลอร์เขาถือว่าเป็นยาแล้วก็เครื่องมือแพทย์ การที่เขาจะต้องใช้ใบวอเราก็คือใบประกอบโรคศิลป์นี่แหละ ในการที่ไปพิสูจว่าเขาจะออกออเดอร์ได้ คือเขาจะขายให้เราได้ เราต้องมีใบนี้ไปขอซื้อเขา เราก็จะพูดถึงหมอกัน คือก็จะแบ่งเป็นหลายๆแบบนะคะ อันนี้เนี่ยคือต้องเล่าให้ฟัง หมอที่มาดูแลเรื่องความสวยความงาม เสริมความงามให้ทุกคนนะคะ ก็จะมีหลายแบบมาก ถ้าเกิดเป็นแบบที่อุ่มเป็น แบบที่อุ๋มเป็นนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นหมอ แพทย์เฉพาะทางผิวหนังก็คือเราอะเรียนด้านตจวิทยาแล้วก็จบมาด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่เราเรียนแพทย์จบหกปีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปใช้ทุนก่อนสามปีแล้วค่อยกลับมาเรียนสาขาตจวิทยาอีกสี่ปี ก็คือเรียนจนแก่ค่ะผมจบตอนนั้นก็แบบว่าอายุสามสิบแล้วอะเลขสามแล้วฉันเพิ่งเรียนจบ อ่ะก็อันเนี้ยค่ะก็คือเป็นตจแพทย์หรือว่าหมอเฉพาะทางผิวหนังซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเขาผลิตมาแค่ประมาณยี่สิบห้าคนเท่านั้นต่อปี ตอนรุ่นอุ่มเรียนเนี่ยจบแค่ยี่สิบคนต่อปีนะคะ แล้วคลินิกมีเป็นพันคลินิกจินตนาการ หมอผิวหนังเราไม่ถึงพัน ไม่มีทางที่จะประจำทุกคลินิกได้นะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยก็คือจะมีคลินิกเหล่านี้เนี่ยก็จะมีหมอผิวหนังอยู่ประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็มี คุณหมออีกส่วนหนึ่งนะคะ แบบที่สองก็คือจบ เป็นเหมือน เอ็ม เอส หรือปริญญาโท นะคะด้าน ผิวหนังเนี่ยแหละ เขาก็จริงๆแล้วเขาก็จะมาเรียนรวมกับเรา ที่อย่างผมเนี่ยเรียกว่าเป็นแพทย์ประจำบ้านใช่ไหมคะแต่แพทย์ประจำบ้านที่พระมงกุฎเนี่ยเราไม่มีหลักสูตรปริญญาโทมาเรียนควบคู่ด้วยแต่จะมีที่สถาบันโรคผิวหนังแล้วก็ จุฬาเขาจะมีหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะมาเรียนคู่กันเนี่ยแหละแต่เขาไม่ต้องเรียนถึงสี่ปีเขาเรียนแค่สองปี ชิวๆแล้วก็จบแล้วนะคะ ก็ความสามารถในการดูแลคนไข้ก็ ก็ประมาณหนึ่งแล้วก็ จริงๆแล้วก็ทุกคนแหละหลังจากที่เรียนจบเนี่ยความสามารถในการดูแลก็ประมาณหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปสะสมประสบการณ์อะไรกันเอานะคะนี่ก็จะเป็นหมอประเภทที่สองก็มีหลายคนที่จบมาด้านนี้ที่เป็นปริญญาโทเนาะ แล้วก็ เออเหมือนแม่ฟ้าหลวงอะไรเงี้ยก็มีมั้งถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น short course short course นี่คือ short จริงๆนะคะหลักเดือนสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะเรียนเฉพาะที่จำเป็นที่จะเอามาใช้ในคลินิกเสริมความงามเท่านั้นอาจจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องโรคอื่นๆได้นะคะหรือว่าพื้นฐานที่แบบเจาะลึกอย่างเรียนสี่ปีเนี่ยมันก็จะแบบเจาะลึกทุกเซลล์ทุกอนูของผิวอะค่ะเห็นผิวมีแค่นี้แต่ฉันเจาะลึกทุกอนูจริงๆ เนาะถึงจะจบมาได้ก็จะเป็นคุณหมอสามแบบนี้แล้วนะคะก็คือผ่านคอร์สอะไรมีการเรียน แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเป็นการแบบ train ในคลินิก ก็จะมีบางคลินิกเนี่ยซึ่งรับแพทย์จบใหม่คือจบหกปีนะแพทย์รับแพทย์จบใหม่เลยแล้วก็มี training ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็มาทำงานในคลินิกก็จะมีอีกแบบหนึ่งด้วยเป็นทั้งหมดสี่แบบ อันนี้เนี่ยก็เลยจะบอกทุกคนว่าต้นทุนมันไม่เท่ากันเนาะในหมอแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนในการให้การรักษาก็เลยไม่เท่ากันราคาก็เลยออกมาแบบไม่เท่ากันเช่นเดียวกันนะคะอ่าอันนี้นะคะหมอก็จะประมาณนี้สี่แบบแล้วก็ยังมีหมอกระเป๋าหมอปลอมอีกนะแบบนี้ก็คือแบบไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะห้ามไปรักษากับสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดเพราะว่าหมอผิวหนังอย่างอุ๋มเนี่ยได้ต้องช่วยเหลือ คนที่ไปฉีดกับหมอกระเป๋าแล้วแบบเกิดปัญหาอะไรเงี้ยเยอะมากหลายคนนะคะ สำหรับแบบที่สองเขาเรียนแค่สองปีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเรียนสี่ปีใช่ไหมคะจะมีปีแรกที่เราต้องไปเรียนพร้อมกับอายุรศาสตร์อายุรกรรมและอีกสามปีเนี่ยเราเข้าหน่วยผิวหนัง ในสามปีนี้คนที่เรียน เอ็ม เอส นะคะก็จะมาอยู่กับเราสองปี แต่เราอยู่นานกว่าเขาอีกหนึ่งปีค่ะรวมเบ็ดเสร็จก็เลยเป็นสี่ปี เอ็ม เอส เนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้ดูไม่ได้ดูแลผู้ป่วยใน อย่างคนไข้ที่แบบต้องนอนโรงพยาบาลแล้วมีผื่นหรือว่ามีผื่นแพ้ยารุนแรงแล้วต้องนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะก็เฉพาะหมอเฉพาะทางที่จะต้องไปดูแต่หลักสูตร เอ็ม เอส หรือปริญญาโทเนี่ยเขาก็จะ ไม่ต้องไปดูแลอะไรสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ เขาเรียกถ้าหมอจบสี่ปีเนี่ยก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโรคผิวหนังที่เพิ่มเติมมาด้วยแล้วก็การที่เราได้อยู่ดูแลในโรงเรียนแพทย์ดูแลเคสพวก cosmetic อะไรเงี้ยก็นานกว่าเขาต่อมานะคะเรื่องที่จะเล่าเรื่องที่สองก็คือคลินิกที่มีราคาถูกแล้วก็ราคาแพง ผมก็อยากจะแนะนำว่าเออคลินิกที่มันมีถูกมีแพงให้เราอ่ะคิดถึงเรื่องของ โรงแรม โรงแรมมันก็จะมีโรงแรมสามดาวโรงแรมห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บรรยากาศที่เราเข้าไปในคลินิกที่อาจจะแบบราคาถูกหน่อยราคาแพงอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะประมาณนั้น เพราะว่าต้นทุนอาจจะแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ถามว่า แล้วเราจะดูอะไรยังไงอย่างไรอะไรอย่างงี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคลินิกเขาก็จะมีมาตรฐานอยู่แล้วเวลาที่กระทรวงสาธารณสุขมาตรวจเพียงแต่ว่าหลังจากที่มาตรวจแล้วเนี่ยเขายังรักษามาตรฐานของเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ การดูแลต่างๆอาจจะแบบมีความแตกต่างกัน เมื่อก่อนเนาะตอนที่ยังไม่ได้มาเป็นเฮดในเรื่องของหมอในคลินิกนะคะก็คือเราก็ต้องไปทำตามทำตามคลินิกอื่นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่ง ตอนที่มาทำคลินิกแล้วนะคะ คือเนื่องจากว่าเราเป็นหมอบอร์ดเคยทำโรงพยาบาลมาก่อนอะไรเงี้ยมาตรฐานเรื่องความสะอาดเนี่ยเราก็ค่อนข้าง strict มาก ไม้กดสิวทุกอันเนี่ยจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อ sterile เหมือนอุปกรณ์ผ่าตัดทุกอย่างนะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากเอาเชื้อคนนึงไปติดอีกคนนึงถูกไหมคะ แต่ว่าก็คือมีน้อง therapist ที่มาสมัครงานนั่นแหละเขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า คุณหมอคะแบบนี้มันยุ่งยากมากเลยค่ะคลินิกที่หนูเคยทำงานอยู่เนี่ยเขาแจกไม้กดสิวให้ therapist แต่ละคนเลยค่ะมีคนละหนึ่งอันอยู่ในกระเป๋าพอจะกดสิวก็เอามากด แล้วก็แบบว่าเก็บไว้ พออีกคนนึงก็เอาอันเดิมมากดฟังแล้วแบบ โอ้ตายละ อันตรายมากเลย เราไม่รู้ว่ามันไม่มีใครบอกเราหรอกว่าคนที่มารักษาเนี่ยฉันเป็นเอดส์นะคะ กรุณาระวัง ไม่มีใครบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการที่เราแบบ เอ่อเพิ่มต้นทุนมาตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นได้ค่ะ ราคาเนี่ยก็คือเขาก็แน่นอนการตลาดทำให้ราคามันก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนกว่านั้นก็คือทุน ทุนกับการขาย ทุนอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกเรื่องที่มาของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะ เอ่อเครื่องเลเซอร์เลเซอร์ด้วยนะ เครื่องเลเซอร์เนี่ยมันก็จะมีตั้งราคาตั้งแต่หลักแสน หลักล้าน ยันหลักหลายล้านนะคะ ก็ถามว่าคุณภาพก็ตามราคา คุณภาพของเลเซอร์ตามราคาจริงๆนะคะ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะคะ ก็อันที่สองก็คือเรื่องของแบบพวก botulinum toxin กับฟิลเลอร์นะคะ botulinum toxin เนี่ยก็คือจะเป็นตัวสารที่เราฉีดไปที่ผิวหน้าเรา จริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอตั้งใจฉีดไปที่ชั้นกล้ามเนื้อ เพื่อให้ออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อทำงานลดลง พอกล้ามเนื้อทำงานลดลงแล้วเนี่ย การที่เราจะยิ้มตาหยีตีนกาขึ้นเงี้ยก็จะน้อยลงนะคะ ลดเรื่องริ้วรอยเป็นหลักกับลดเรื่องขนาดกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ที่ใหญ่ๆเล็กลง หน้าเราก็จะเป็นรูป V มากขึ้น สำหรับฟิลเลอร์นะคะ แปลตามภาษาอังกฤษตรงตัว จริงๆแล้วฟิลเลอร์เนี่ยหมายถึงสารเติมเต็ม ซึ่งสารเติมเต็มเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัวไขมันเราอะที่เราดูดไขมันเรามาฉีดหน้า อันนี้จริงๆแล้วก็ถูกจัดอยู่ในฟิลเลอร์นะคะ อันที่สองเนี่ยคือเป็น hyaluronic acid อันที่สาม สี่ ห้า หก ไม่มีในประเทศไทยไม่ต้องพูดให้ปวดหัวนะคะ อย่างเช่นแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์อะไรทำนองเนี้ย พี แอล แอล เอ ช่างมันนะ ประเทศไทยมีแค่สองอย่าง ไขมันกับ hyaluronic acid แต่ว่าคำว่าฟิลเลอร์ในประเทศไทย คนไทยหมายถึง hyaluronic acid เพียงอย่างเดียว ไอสารเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบหรือว่า hyaluronic acid เนี่ย ในโลกใบนี้มีหลายยี่ห้อมาก เกาหลีเนี่ยมีเป็น สิบยี่สิบ ยี่ห้อเลย ญี่ปุ่นก็มีเป็นของตัวเองนะคะ ยี่ห้อแบบเยอะเลยค่ะ เพราะว่า hyaluronic acid จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เราเอามาใช้ในทางการแพทย์เยอะแยะหลากหลายนะคะ ตัว hyaluronic acid โมเลกุลเดี่ยวเนี่ยที่เจอเอามาใช้บ่อยที่สุดก็คือเป็นการฉีดไปที่ข้อต่างๆ โดยเฉพาะข้อเข่า เพื่อทำให้ทำตัวเป็นน้ำเลี้ยงข้อเข่านะคะ ใครมีปัญหาอายุเยอะแล้วปวดเข่า การฉีดสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดอาการปวดเข่าได้ อ่ะ ก็จะเป็นอันหนึ่ง แล้วเราก็เอา hyaluronic acid เหล่านี้เนี่ยมาต่อเป็นสายยาว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ยากเลย ดังนั้นเนี่ยหลายประเทศก็เลยผลิตได้ เพียงแต่ว่า ในประเทศไทยเนี่ยก็คือจะถูกแบ่งเป็นแค่สองแบบ แบบแรกที่ราคาจะสูงนิดนึง ราคาทุนนะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายมันก็สูงตามนะคะ ก็จะเป็น ตัวฟิลเลอร์หรือว่า botulinum toxin ที่ผ่าน อย.ของสหรัฐอเมริกาด้วย นั่นก็แปลว่าได้มาตรฐานมากจนสามารถผ่านได้ค่ะ ถึงแม้ว่าผลิตจากประเทศอื่นไม่ใช่ของอเมริกานะคะ ผลิตจากอังกฤษผลิตจากเยอรมันนะคะ เพราะของเขาแบบดีและมีคุณภาพจริงๆ จึงสามารถผ่าน อย.ของสหรัฐอเมริกาได้ ถึงแม้เขาจะกีดกันสินค้าต่างชาติเนาะ แต่ก็ผ่านมาได้ก็แปลว่าโอเคแล้วแหละ แล้วก็มีโบเกาหลีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ผ่าน อย.ของสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ราคาไม่แพงนะคะ ก็มีอยู่หนึ่งยี่ห้อ ไม่ค่อยอยากบอกยี่ห้อเลยอะ เพราะว่าของปลอมเขาเยอะอะ อ่า อ่ะก็เป็นประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ใดก็ตามเนี่ยที่เขาผ่าน อย.ของสหรัฐอเมริกาได้ แล้วก็มีขายในประเทศไทยได้เนี่ยราคามันก็จะแบบมากกว่าสองเท่าตัวของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเกาหลี ถามว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศเกาหลีเนี่ยเฮ้ยผ่าน อย.เกาหลีทุกตัวจ้า มันจะไม่ผ่านได้ยังไง เพราะประเทศเขาเนี่ยสนับสนุนด้านนี้ เขาก็ผ่านแหละผ่านไปหมดอะแล้วก็คนไทยก็เอามาใช้ได้ แล้วก็ผ่าน อย.ไทย ก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นฟิลเลอร์ตอนนี้น่าจะมี สองสาม ยี่ห้อเนี่ยที่มาจากเกาหลีนะ แล้วก็สามารถขายในประเทศไทยได้แล้วนะคะ โบเนี่ยก็หูหลายยี่ห้อเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของปลอม เราจะไม่ได้ของปลอมแน่ๆ ถ้าเราซื้อจากบริษัทโดยตรง ก็คือซื้อจากบริษัทผู้ เขาเรียกอะไร ตัวแทนจัดจำหน่ายประจำประเทศไทยนะคะ แบบนี้เราได้ของจริงแน่นอน การที่จะซื้ออย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นเนี่ยก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยโบทูลินัมท็อกซินเราจะต้องมีใบใบวอใบประกอบโรคศิลป์นะเพื่อที่จะไปซื้อเขาถึงจะขายให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แหล่งที่มาของสินค้าเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นจากบริษัทผู้นำเข้าโดยเฉพาะ แล้วในกรณีของคำว่า เอเจนซี่ แถม อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องเอเจนซี่เราก็จะพูดอย่างอื่นก่อนนะคะ เราเคยได้ยินไหมเรื่องเครื่องสำอางบางยี่ห้อที่มีขายในญี่ปุ่น มันจะมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนกับที่มันส่งมาขายประเทศไทย เคยได้ยินไหม ถ้าเคยได้ยินเนี่ยเราอาจจะต้องตระหนักนิดนึงอะว่าเฮ้ย แม่งที่ส่งมามันอันเดียวกันปะวะ อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะอันเดียวกันมากกว่า แต่ก็อย่าง ทุกอันมีของปลอมหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบอังกฤษเยอรมันอเมริกาหรือว่าเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมีของปลอมหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีเราก็จะต้องไป ต้องซื้อจากบริษัทเขาโดยตรงเอเจนซี่ คืออันนี้คือความเข้าใจของผมนะ คือว่าจริงๆแล้วบุคคลอื่นที่ไม่ใช่แพทย์เนี่ยไม่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ เหมือนกับ ยาลดสิวอะค่ะ ที่ชื่อโรแอคูเทน คุณคุณไหมโรแอคูเทน แอคโนติน อะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันเป็นไอโซเตติโนอินอะ จริงๆแล้วร้านขายยาก็ขายไม่ได้นะ คือบริษัทเขาอะ ขายไปที่ร้านขายยาไม่ได้ ต้องขายให้กับคุณหมอผิวหนังเท่านั้น แต่ก็ปรากฏว่าก็มีร้านขายยาบางร้านมี ก็โอ้ก็งงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไอ้ระบบเอเจนซี่เนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าเออเขาอาจจะแบบมีมาด้วยทางไหนจากบริษัทหรือเปล่า หรือเขามีมาด้วยอาการหิ้วจากต่างประเทศ หรือมีมาด้วยอาการของปลอม อันนี้เนี่ยมิอาจทราบได้จริงๆ แต่จะขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่มีเอเจนซี่เนี่ยมาเสนอผลิตภัณฑ์ให้ที่เขาจะมาเป็นแคตตาล็อกเลย แต่แคตตาล็อกของเขาเนี่ยคือกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ปริ้นผลิตภัณฑ์ กล่องผลิตภัณฑ์ ชื่อผลิตภัณฑ์ และยังบอกที่มาด้วยนะ ว่าแบบ เอ่อของหิ้วราคานี้ ของแท้จากบริษัทราคานี้ ซึ่งของหิ้วก็จะถูกกว่าของบริษัทอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาจะมาเป็นแคตตาล็อกเลยเป็น เอ สี่ มาเป็นปึ้งอย่างเงี้ย เปิดดูแล้วก็ไม่ซื้อด้วยอะค่ะ ไม่กล้า เราก็ไม่รู้อะคือให้ให้เรียนตามตรงจริง หมอเรากันเองอะบางทีก็แยกยากเลยนะ ว่านี่ยาจริงหรือยาปลอม ถ้าไม่ได้ศึกษาไว้ก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยแบบจริงมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็แบบปลอมมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ถ้าไม่ได้ศึกษาไว้ก่อนเนี่ยก็แยกยากจริงๆ ก็เพราะว่าของปลอมเขาก็พยายามที่จะทำให้มันเหมือนของจริงถูกไหมคะ มันก็แยกยากจริง ก็ไม่ได้ซื้อกับเอเจนซี่เราซื้อจากบริษัทยาเป็นหลักนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะการที่ผมเป็น เค โอ แอล เนาะ หรือว่าเป็น Key Opinion Leader ของเอ่อตัวบริษัท Merz Aesthetic เนี่ยก็เราก็ซื้อตรงจากบริษัท ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมจะต้องบางคลินิกเนี่ยจะต้องซื้อกับเอเจนซี่บางคลินิกจะต้องซื้อกับบริษัทโดยตรง อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า เวลาเราซื้อจากบริษัทนะคะ อันนี้เชื่อว่าไม่มีใครเคยเล่าให้ฟังนะ เขาจะมีกล่องหนึ่งสมมุติว่า ฟิลเลอร์กล่องนี้ราคา หนึ่งหมื่น บาท ซื้อหนึ่งกล่องก็ หนึ่งหมื่น บาท สิบกล่องก็กล่องละ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ดี แต่ถ้าคุณหมอซื้อร้อยกล่อง แถมอีกห้าสิบกล่อง ก็แปลว่าทุนเราก็จะลดทันที เพียงแต่ว่า เฮ้ย ถ้า เราเป็นคลินิกเล็กๆ ไม่ได้ใช้ของเยอะ เราสต็อกไม่ไหว เพราะว่าร้อยกล่องมันเท่าไหร่นะ หมื่นแสนล้าน ล้านหนึ่งเนี้ย เราแบบไม่สามารถลงทุนได้ แต่ว่าอยากได้ต้นทุนในราคาที่ถูก ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไปเลือกเป็นของหิ้วที่ราคาถูกกว่า หรือว่าของที่มาจากเอเจนซี่ที่แบบเออราคาถูกกว่าเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ก็แล้วแต่คลินิกเลย ถามว่าเป็นผู้บริโภครู้ไหม ไม่รู้หรอก ยาก บางอันบางทีก็แบบน่าสงสารน่ะ เพื่อนผมนะคะ เพื่อนแบบสนิทเลย เคยเปิดคลินิกเสริมความงามแบบนี้แหละ ตั้งแต่ตอนที่อุ๋มยังไม่ได้มาทำงานคลินิกนะคะ ตอนที่เรากำลังแบบง่วนในการเป็นแพทย์ประจำบ้าน <laughs> วุ่นวายกับการเรียนอยู่เนี่ย เพื่อนเขาก็ไปเปิดคลินิกเสริมความงาม เปิดอยู่สักประมาณสองปี ก็ต้องปิด ก็งงมากว่า อ้าว ทำไมปิดอ่ะ ก็ดูแกแบบว่าหัวฟูดูแลคนไข้อะไรเงี้ย ก็เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่า เออ ในคลินิกเขาเนี่ย เป็นคลินิกเล็กๆ แต่ว่ายอมต้นทุนสูงซื้อของจริงจากบริษัท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเขาจ้างหมอมาอยู่ คือเราไม่สามารถทำงานเจ็ดวันได้เนอะใช่ไหมคะ ก็ต้องมีจ้างหมอมาอยู่ด้วย หมอที่มาอยู่เนี่ยแหละ ขอยืม ฟิลเลอร์สองหลอดบ้าง หลอดนึงบ้าง แล้วก็เอามาคืน เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้ววันหนึ่ง คือมันเหมือนแบบ อ่ะ ฟิลเลอร์หลายๆหลอดถูกไหมคะ มันก็จะมีปลอม ที่คุณหมอคนนั้นสลับมาคืนให้ อยู่นิดๆหน่อยๆ แล้วบังเอิญแจ็คพอตเป็นวันที่ เพื่อนหนูมาเป็นคนฉีดฟิลเลอร์ แล้วเด็กในคลินิกเนี่ยเอามา แล้วก็เด็กก็ทักบอกว่า เออ ทำไมกล่องนี้มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนกล่องอื่น เพื่อนก็เลย เฮ้ย อะไรวะ แล้วก็ไปเอามาเทียบหลายๆกล่องก็เลยได้รู้ว่า อ้าว เฮ้ย นี่มันแบบไม่ใช่แล้ว นี่มันคือของปลอมกับของจริง แล้วมันก็มั่นใจมากว่าสิ่งที่มันซื้อเป็นของจริง เพราะว่าซื้อตรงจากบริษัท ก็เลยแบบว่าเกิดปัญหากันนะคะ กับไอ้คนที่มาแทนอยู่แทนนั่นแหละ แล้วก็เป็นแบบสยองไม่กล้าแล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ได้ปิดคลินิกไป เพราะว่ากังวลเนาะว่าแบบจะมีการซ้ำรอยทำแบบนี้อีกอะไรเงี้ย วงการนี้ก็แอบแบบน่ากลัวเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าไลฟ์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ไปที่คลินิกอุ้มนะคะ อยากจะให้เป็นข้อมูลกับใครที่กำลังตัดสินใจไปรับการรักษา แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับใครที่รักษาอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้มั่นใจกับคลินิกที่เรากำลังทำการรักษาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเออ หมอเนี่ยเราไม่รู้หรอกของจริงของปลอม อันนี้ฟันธงนะ พูดเป็นกลางมาก หมอเราไม่รู้ เพราะบางคลินิกเนี่ย อันนี้ตรงๆเลย มีคลินิกที่ผมเคยทำงานด้วย เขาจะมีห้องเตรียมยา ห้องผสมยา เขาไม่เคยให้ผมเหยียบเลย ไม่เคยให้เหยียบเข้าไปในห้องนั้นเลย คือแบบไม่ให้คุณหมอ คือเขาเตรียมยามาให้หมดเลย เรามีหน้าที่ฉีดอย่างเดียว แต่ก็เนื่องจากว่าอยู่ไปสักพัก เริ่มสนิท เริ่มอะไรอย่างเงี้ย เปิดประตูดูเลย เพราะว่าแบบก็อยากรู้ไง ว่าแบบเออเขาใช้อะไรอย่างไร แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะคลินิกที่อุ้มไปทำคือเขาใช้ของแท้หมดแหละ เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากให้หมอมาวุ่นวายค่ะ ก็ดูแล้วก็แบบโอเคหมด โบฟิลเลอร์ อะไรพวกนี้ค่ะ ฉีดหน้า ฉีดไขมัน ทำอะไรใน Facebook อะไรเงี้ย ห้ามซื้อนะ เพราะว่าอย่างที่อุ้มเล่าให้ฟัง มันก็เหมือนลักษณะของเอเจนซี่ เพราะว่าบริษัทยาเนี่ยเขาไม่ขายให้พวกนี้อยู่แล้ว เขาไม่รู้เขาไปเอายาจากไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นห้ามซื้อในอินเทอร์เน็ต นะคะ หรือว่าถ้าใครซื้ออินเทอร์เน็ตจะให้คุณหมอฉีดเนี่ยคุณหมอเขาก็ลำบากใจนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร แล้วคนที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือคุณหมอเช่นเดียวกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีผิวสวยสุขภาพดี แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากวันนี้แล้วก็คลิปอื่นๆทั้งหมดเลยนะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ได้ผิวสวยสุขภาพดีอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง ทุกปัญหาเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย